อะไรอะไรก็เปลี่ยน บางคนไม่เชื่อว่าแก๊งแบดกายกลับตัวเป็นคนดีแล้ว ตั้งตาตั้งใจรอให้สังคมต้อนรับพวกเราไม่ไหวเลยนะเนี่ย คุณเป็นโจรสุดเช้าไม่ใช่เหรอ
ใช่ไม่ใช่มั้งโทษทีเครียดแล้วชอบตดแตก
ไม่ง่ายเลยที่เราจะมีชื่อเสียงแบบนี้ นายอยากทำงานธนาคารเหรอ ทำไมล่ะ ผมมีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับแบงค์ แต่นายปล้นเราสามรอบนะ แบงค์นี้เหรอฮ่า
เราจะเริ่มต้นใหม่ได้ไง ถ้าไม่มีใครไว้ใจ ฉันจะจับตาดูพวกนาย
ว้า อะอะไรเนี่ย ฉันขี้ตกใจนะเป็นฉลามขี้ตื่น
ฉันชื่อคิตตี้ นี่พรรคพวกฉัน
พวกเธอเป็น bad girl เหรอ
เราต้องให้แบดกายช่วยในการปล้นครั้งประวัติศาสตร์
เธออาจตกข่าว แต่เรากลับตัวแล้ว
ฉันไม่ได้ขอร้องสักหน่อย อย่าบอกนะว่ากลับมาปล้นอีก
ไม่ใช่ เราถูกใส่ร้าย ต้องแสดงให้โลกเห็นว่าเราเป็นพวกดีแล้ว เราจะวางแผนป่วน เอาล่ะ เจ้าแห่งการปลอมตัวออกโรงได้ สัญญาว่าจะไม่ทำให้คุณเสียชื่อ ดอกไม้ฉันล่ะ แล้วคาปูชิโน่ล่ะ เวฟ จัดไป
ฉันเป็นแฮกเกอร์ให้
สเน็กเราต้องการกำลังคนเพิ่ม ฉันต้องไปเล่นโยคะ โยคะเหรอ คิดว่าฉัน fit and firm ได้ เพราะนั่งดูทีวีเหรอ แล้วเราก็แค่ต้อง
จับเขาฉีกแขนขาทีละข้างให้เขาเจ็บนี่อีกนาน
ว้าว ก็ได้ แค่แต่พูดว่าหยุดเขา แต่ถ้ามีเวลาก็ฉีกแขนขาเขา ทุกอย่างต้องมีครั้งแรกใช่ไหม ดึงเราขึ้นสแน็ค
พลังโยคะเพื่อนเอ้ย
เร็วเข้า
นี่แกล้งกันปะเนี่ย หมุนซ้ายเปิดขวาปิด
โอ้ใช่ นายไม่กลัวใช่ไหม รู้นะจะเกิดอะไรขึ้นเวลาที่นายกลัว
พี่ชายขอโทษนะ
อะไรอย่านะ อย่า ช่วยด้ว
อย่าเป็นอะไรไปนะพี่ชาย
ย